สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube แล้วก็รับชมจากนอกในประเทศ <coughs> วันนี้ประเด็นที่น่าจะนำมาเสนอนะครับเป็นเรื่องของการต่างประเทศ การต่างประเทศตอนนี้หลายๆประเทศกำลังเข้าสู่กระบวนการการแตกหักฮะในขณะที่สหรัฐอเมริกากำลังเปิดยุทธศาสตร์สำคัญที่เรียกว่าสงครามทางการค้า นะครับคราวนี้สมรภูมิใหม่ที่สหรัฐจะเปิดเนี่ยก็เป็นฝั่งสหภาพยุโรป ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ครับเกิดอะไรขึ้นบ้าง องค์การนิรโทษนะครับเผยสถิติการ ประหารชีวิตทั่วโลกลดต่ำสุดในรอบสิบปี นะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าองค์กรนิรโทษกรรมนะครับสากลนะครับเผยสถิติการประหารชีวิตทั่วโลกลดลงเกือบหนึ่งในสามเมื่อปีที่แล้วและถือว่าต่ำสุด ในรอบอย่างน้อยสิบปีแต่ยังคงมีบางประเทศใช้โทษประหารชีวิตนั้นเพิ่มขึ้น นะเป็นองค์กรโลกสวยไม่ให้มีการประหารชีวิต ในขณะที่จีนเกาหลีเหนือเปิดจุด ข้ามแดนใหม่นะครับติดเครื่องตรวจจับ นะฮะรังสีนิวเคลียร์ สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่า เมืองแห่งหนึ่งของจีนเปิดจุดผ่านแดนกับเกาหลีเหนือพร้อมติดตั้งเครื่องตรวจจับรังสีในขณะที่การเจรจาระหว่างวอชิงตันและก็ เกาหลีเหนือนั้นเฉื่อยชาลงนะจากความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับการผ่อนคลาย มาตรการการคว่ำบาตรนะสำหรับเกาหลีเหนือในขณะที่คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือเปิดประชุมพรรคนะฮะเกาหลีเหนือเพื่อรับมือสถานการณ์ความตึงเครียด นะครับ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าผู้นำคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือนะครับเป็นประธานในการเปิดการประชุมคณะกรรมการกลาง ระหว่างเกาหลีแบบเดิมนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับมือสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะครับที่กำลังทำการก่อตัวเพิ่มมากขึ้นสำหรับเกาหลีเหนือนะครับสถานการณ์ความตึงเครียดนี้กำลังเกิดขึ้น นะครับหลังจากที่ข้อตกลงนะฮะการเจรจาระหว่างสหรัฐอเมริกากับเกาหลีเหนือนั้นไม่สามารถหาข้อยุติกันได้ ในขณะที่ชาวออสซี่นะครับหลายหมื่นคนออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องนะฮะขึ้นค่าแรง ในเมลเบิร์น สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าประชาชนหลายหมื่นคนนะครับออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องการพัฒนา พัฒนาสภาพแวดล้อมการทำงานและเพิ่มค่าแรงในออสเตรเลียนะครับทำให้เมืองเมลเบิร์นเป็นอัมพาต ก่อนการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนพฤษภาคมนี้นะสิ่งที่เราเห็นคือ นะการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในออสเตรเลีย นะครับในเดือนหน้านะครับขณะเดียวกันนะประชาชนจำนวนมากเนี่ยออกมาชุมนุมประท้วงไม่ยอมรับโดยอ้างผล ในเรื่องของแรงงานนะ ที่ได้น้อยไป ในขณะที่ทีมค้นหาซากเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ญี่ปุ่นดิ่งลงทะเลขณะซ้อมรบในแปซิฟิก สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าทีมค้นหาและก็ทีมค้นพบซากเครื่องบินซึ่งยืนยันแล้วว่าเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ของญี่ปุ่นนะฮะที่สูญหายไประหว่างการซ้อมรบในมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะแต่ยังไม่พบศพของนักบินเคราะห์ร้ายรายนี้ฮะก็เป็นเครื่องบินรุ่นใหม่นะ ของสหรัฐอเมริกาที่ญี่ปุ่นซื้อมา เอฟ สามสิบห้า ปรากฏว่าเกิดความผิดพลาดก็ตกขึ้นมา ทะไลลามะนะครับเข้าตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลในนิวเดลีนะครับหลังมีอาการเจ็บหน้าหน้าอก สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าองค์ทะไลลามะผู้นำจิตวิญญาณชาวธิเบตนะครับ ส่งเข้าทำการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ กรุงนิวเดลีหลังประชวรเจ็บที่หน้าอกโดยผู้ช่วยยืนยันว่า พระอาการยังอยู่ในขั้นคงที่นะก็ป่วยตามวัย ทะไลลามะก็เป็นผู้ที่เรียกว่าต่อต้าน รัฐบาลจีนฮะแต่ตอนหลังๆเนี่ยนะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหภาพยุโรปที่ยุให้ทะไลลามะเนี่ย นะแบ่งแยกประเทศนี้ ในขณะที่น้ำมันขึ้น นะขออภัยให้น้ำมันลงทองคำขึ้นหุ้นสหรัฐอเมริกาดิ่งหลังจากทรัมป์ส่งสัญญาณเปิดศึกทางการค้ากับ อี ยู สำนักข่าว Market Watch กับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าราคาน้ำมันขยับลงฮะด้านคลังฮะปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นสามสัปดาห์ติดนะส่วน Wall Street ดิ่งแรงส่วนหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะส่งสัญญาณเปิดสงครามทางการค้าใหม่คราวนี้กับยุโรปขณะที่ทองคำปิดบวกขึ้นมานะสงครามที่กำลังเกิดขึ้นเขาเรียกว่าสงครามทางการค้า ศึกนะที่ผ่านมาสหรัฐเปิดกับจีน นะครับใช้หลัก American First นะ ไม่ยกเลิกกำแพง เอฟ ที เอ หรือสิทธิพิเศษทางการค้ากับฝั่งของจีนแล้วก็กำลังขยายตัวสัญญาณที่กำลังขยายมากขึ้นมากขึ้นนะฮะของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คราวนี้เป็นศึกที่เรียกว่าสงครามทางการค้านะสงครามทางการค้าจะส่งผลกระทบโดยรวมฮะ เพราะว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยมีการใช้เงินไปมากกว่า ยี่สิบสอง ล้าน นะล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะก็ทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะแย่แรงงานเพิ่มขึ้นมีการทำงานเพิ่มขึ้นนะตามหลักทฤษฎีหรือว่ากลยุทธ์ American First แต่ส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศนะซบเซา นะฮะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จึงเปิดนโยบายแล้วก็ใช้วาทกรรมที่สำคัญก็คือว่าเรียกร้องให้เฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยฮะเพื่อเพิ่มหรือว่ากระตุ้นสภาวะเศรษฐกิจเพิ่มอัตราเงินเฟ้อให้น้อยลงนะครับให้น้อยลงเพราะว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อในสหรัฐก็เพิ่มมากขึ้นก็พยายามที่จะทำให้มีการลงทุนมากขึ้น ในขณะที่สภาอังกฤษเห็นชอบนะแผนขอขยายเวลา Brexit ออกไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอังกฤษลงมติเห็นชอบที่นายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์นะครับ จะร้องขอสภายุโรปนะขยายเวลา Brexit ออกไปถึง สามสิบ มิถุนายนนะการลงมติในสภานะครับการเคลื่อนไหวซึ่งเพิ่มน้ำหนักแก่ ข้อเสนอดังกล่าวขณะที่เทเรซาเมย์จะพบกับเหล่าผู้นำ อี ยู ใน บรัสเซลส์ นะครับ ในขณะที่ โบอิ้งอ่วมนะฮะยอดส่งมอบเครื่องบินดิ่งฮวบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ซื้อผวาโศกนาฏกรรม นะฮะหม่งโลก สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่า Boeing นะครับเผยแพร่ รายงานระบุยอดส่งเครื่องบินพาณิชย์นะครับในไตรมาสแรก ลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบจากคำสั่งงดใช้ฝูงบิน เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ทั่วโลกนะครับ อันสืบเนื่องจาก อุบัติเหตุเลวร้ายนะสองครั้งในเวลาห่างกันไม่กี่เดือนนะก็คงจะได้รับผลกระทบไปยังถึงสหรัฐอเมริกาด้วย นะครับนี่คือปรากฏการณ์การต่างประเทศนะครับสงครามทางการค้าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกากำลังส่งสัญญาณขณะนี้กำลังจะแน่นอนฮะถึงแม้ว่าจะไม่รับผลกระทบในคนในเอเชียโดยตรงนะครับแต่ฝั่งสหรัฐสหภาพยุโรปกำลังได้รับผลกระทบและแน่นอนฮะสงครามทางการค้าครั้งนี้ฝั่งสหภาพยุโรปจะต้องลุกฮือและก็สู้กับสหรัฐอเมริกา การขยายตัวในสงครามทางการค้าครั้งนี้คนทั่วโลกจะได้รับผลกระทบเป็นอีกยกสำคัญเชิงการเปลี่ยนแปลงว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในโลกครั้งนี้การต่อสู้ครั้งนี้นะฮะประชาชนทั่วโลกนะฮะจะจะได้รับ <coughs> ผลกระทบนะฮะจากสงครามทางการค้าเตรียมมือเตรียมรับมือให้ดีนะฮะที่จะเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะคุณจะอยู่ประเทศไหนสงครามทางการค้าย่อม จะมีส่งผลกระทบไปถึงพวกเราด้วย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล